มอเตอร์ทริเวีย สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสได้ทดลองขับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากค่าย BYD รุ่น Atto 3 ก่อนจะเปิดตัวพร้อมประกาศราคาอย่างเป็นทางการ วันที่ 10 ตุลาคมนี้ เป็นการขับโดยที่ยังไม่รู้สเปคที่แท้จริงสำหรับเมืองไทย แต่มีเสียงกระซิบว่าให้เทียบเคียงกับรุ่นที่ทำตลาดในออสเตรเลีย ซึ่งมี 2 รุ่นย่อยคือ Standard Range ขับแบบผสมได้ 345 กิโลเมตร และ Extended Range ขับแบบผสมได้ 420 กิโลเมตร ใช้แบตเตอรี่ BYD Blade ที่ทาง BYD พัฒนาขึ้นเอง มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา และมีความปลอดภัยสูง มีความจุ 49.92 และ 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมงตามลำดับ มีช่องชาร์จอยู่เหนือซุ้มล้อหน้าฝั่งผู้ขับ ซึ่งมีข้อดีคือ ง่ายต่อการกะระยะเมื่อเข้าสถานีชาร์จ หัวชาร์จรองรับการชาร์จทั้งแบบ AC Type 2 และ DC แบบ CCS2 และมีระบบชาร์จเมื่อเบรกด้วย ทั้ง 2 รุ่นย่อยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 150 กิโลวัตต์ หรือ 204 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า เร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 7.3 วินาที ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED ทั้งคัน ไฟหน้า LED พร้อมไฟ Daytime แบบ LED และระบบ Follow Me Home หลังคา Panoramic Sunroof ไฟฟ้า เปิดปิดและกระดกได้ พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED เช่นกัน และก็ออกแบบให้ทั้งสองฝั่งมีไฟเชื่อมต่อกัน ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า แต่ว่าไม่มีระบบแฮนด์ฟรีนะครับ ล้อแม็กลายลู่ลมออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมยาง 215 55 R18 ใช้ยางจากประเทศเดียวกัน ยี่ห้อ Atlas รุ่น Batman A51 มิติตัวรถมีความยาว 4,455 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร ความกว้างล้อหน้าหลัง 1,575 และ 1,580 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,720 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุด 175 มิลลิเมตร น้ำหนักโดยประมาณ 1,680 และ 1,750 กิโลกรัมตามลำดับครับ ภายในออกแบบล้ำยุค ใส่ลูกเล่นแพรวๆ เอาใจกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่น ใช้วัสดุคุณภาพดี เน้นสัมผัสที่อ่อนนุ่ม ลดชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกแข็ง ดูแล้วมีความตั้งอกตั้งใจในการทำ ปุ่มหรือว่าคันโยกต่างๆ ก็ให้ความรู้สึกที่หนักแน่นมั่นคงดีเมื่อใช้งาน การประกอบเท่าที่ดูก็แน่นหนาดีนะครับ การตกแต่งเลือกใช้โทนสีที่แหวกแนว แต่ว่าดูแล้วก็ลงตัวดีครับ พวงมาลัยสปอร์ต multifunction ปรับได้ 4 ทิศทาง มาตรวัดดิจิตอลขนาด 5 นิ้ว ส่วนจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้ว มีไฮไลท์อยู่ที่การหมุนจอได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ด้วยการแตะสัมผัสที่หน้าจอ หรือว่ากดปุ่มบนพวงมาลัยฝั่งซ้าย รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto มีช่อง USB ทั้ง A และ C แล้วก็ช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์ แผงคอนโซลและแผงประตูออกแบบพลิ้วไหว โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกลียวคลื่น ช่องแอร์เป็นทรงล้ำ กระจายความเย็นได้อย่างสะใจ และมีแท่นชาร์จไร้สายตามสมัยนิยม ในห้องโดยสารมีไฟ ambient light เปลี่ยนสีได้ ที่เปิดประตูรวมอยู่กับลำโพง และมีไฟเปลี่ยนสีตามเพลงได้ ที่เก็บของบนแผงประตูมีลูกเล่นเป็นเชือกขึงไว้ให้ดีดเล่นแก้เบื่อเวลารถติด คันเกียร์ทรงล้ำต้องทำความเข้าใจกันสักนิดก่อนใช้งาน มีระบบ safety เมื่ออยู่ในเกียร์ขับเคลื่อนแล้วเปิดประตูฝั่งผู้ขับ ระบบจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ P โดยอัตโนมัติ คอนโซลเกียร์เป็นศูนย์รวมของสวิตช์ควบคุมระบบต่างๆ ทั้งปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ไฟฉุกเฉิน ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง เบรกมือไฟฟ้า ระบบแอร์และไล่ฝ้า การปรับโหมดทั้งการขับแบบ normal eco และ sport แล้วก็ปรับระบบ Cruise เลือกระบบการชาร์จไฟฟ้ากลับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ฝั่งผู้ขับปรับได้ 6 ทิศทาง และผู้โดยสารด้านหน้าปรับได้ 4 ทิศทาง เบาะหลังมีที่เท้าแขนตรงกลาง พนักพิงแยกพับได้ 60 ต่อ 40 มีช่องแอร์และช่อง USB A และ C ที่เก็บของด้านหลังมีความจุ 440 ลิตร และเพิ่มเป็น 1,340 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง รถไม่มียางอะไหล่นะครับ แต่ให้ชุดปะยางพร้อมชุดปฐมพยาบาล ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่านี่เป็นการเทียบเคียงจากสเปคออสเตรเลีย สเปคไทยที่จะเปิดตัวในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ อาจมีความแตกต่างไปจากนี้ได้ครับ การทดลองขับแบ่งเป็น 3 สถานี เริ่มจากการทดลองอัตราเร่ง โดยเปลี่ยนโหมดการขับ เปลี่ยนโหมดของพวงมาลัยและโหมดการเบรกที่มีแบบ Comfort และสปอร์ตเพื่อทดลองความแตกต่าง แน่นอนครับว่าอัตราเร่งในโหมดสปอร์ตจะทันใจที่สุด กดคันเร่งสุดแล้วจะมีเสียงล้อฟรีนิดๆตอนออกตัว ส่วนโหมด Eco ก็จะเร่งออกไปแบบนวลๆไม่ถึงกับอืดอาดนะครับ พวงมาลัยและเบรกทั้ง 2 โหมดก็มีความแตกต่างกันชัดเจนในเรื่องการตอบสนอง การขับใช้งานทั่วไปโหมด Comfort พวงมาลัยเบาแล้วก็เบรกนุ่มนวลครับ ส่วนโหมดสปอร์ตพวงมาลัยจะหนืดขึ้นนิดๆแล้วก็เบรกก็จะจับตัวเร็วขึ้นครับ สถานีที่ 2 ลองเรื่อง Handling และการบังคับควบคุมของระบบกันสะเทือนอิสระ 4 ล้อ ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง Multilink ขับสลาลอมบางๆ เกือบจะเป็นเส้นตรง แล้วต่อด้วยการขับอ้อม 2 วงกลมเป็นเลข 8 แล้วก็ขับต่อเนื่องเป็น circuit นิดๆนะครับ ตามด้วยการเปลี่ยนเลนกระทันหัน ลองขับแล้วรู้สึกว่าช่วงล่างออกไปทางนุ่ม แต่ว่าหนักแน่นนะครับ มีการดูดซับแรงสั่นสะเทือนที่ดี พวงมาลัย power ไฟฟ้า น้ำหนักไม่เบาเกินไป แม้ว่าจะใช้โหมด Comfort การหมุนและคืนพวงมาลัยก็ราบเรียบ แล้วก็วงเลี้ยวค่อนข้างแคบครับ สถานีที่ 3 ซึ่งเป็นสถานีสุดท้าย ลองเรื่องระบบความปลอดภัย เริ่มจาก Lane Departure Warning ซึ่งระบบนี้จะเริ่มทำงานที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ต้องมีเส้นถนนที่ชัดเจนนะครับ ในการทดลองขับมีเส้นถนนแค่ฝั่งเดียว ระบบก็จะโชว์บนหน้าจอแค่ฝั่งเดียวครับ เมื่อขับเบนใกล้เส้น โดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว ระบบก็จะเตือนด้วยเสียง และพวงมาลัยก็จะสั่นแล้วก็ดึงกลับด้วยครับ ต่อเนื่องด้วยการทดลองระบบ Lane Keeping Assist รักษารถให้อยู่ในเลน แต่ต้องมีเส้นแบ่งเลนทั้งสองฝั่งนะครับ ระบบนี้ถึงจะทำงาน แล้วก็อีกระบบที่ได้ทดลองขับก็คือ Stop and Go Full Speed Adaptive Cruise Control ครับ ซึ่งปรับระยะห่างจากคันหน้าได้ 4 ระดับ เมื่อเปิดใช้งาน รถจะขับตามคันหน้า รวมทั้งเพิ่มและลดความเร็ว รวมถึงการเบรกจนรถจอดสนิท โดยที่ผู้ขับไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรกเลย ถ้าปรับระยะให้ใกล้คันหน้า การเบรกจะค่อนข้างหนัก แต่ถ้าปรับไกล ก็จะเบรกได้อย่างนุ่มนวลครับ ด้านหน้ามีเรดาร์เซ็นเซอร์ 4 จุด เมื่อคันหน้าเลี้ยว ระบบก็ยังทำงานอยู่ได้ครับ ไม่หลุดการทำงานง่ายๆ และถ้าคันหน้าหยุดนิ่งไม่เกิน 3 วินาที เมื่อคันหน้าเคลื่อนตัว รถก็จะเคลื่อนตามได้เลย แต่ถ้าหยุดเกิน 3 วินาที ระบบจะเข้าโหมด Standby เมื่อคันหน้าออกตัว ผู้ขับก็แค่แตะคันเร่งเบาๆ จากนั้นระบบก็จะทำงานต่อให้ครับ ปิดท้ายด้วยการลองระบบ Door Open Warning เตือนการเปิดประตูเมื่อมีรถมาจากด้านหลัง โดยจะเตือนด้วยสัญญาณไฟของระบบ Blind Spot ที่อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็เตือนด้วยไฟที่ล้อมลำโพงตรงประตู ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็กระพริบด้วย
Please be careful of cars coming behind when opening the door.
อ๋อ เป็นสีแดงเห็นแล้ว
ระบบทำงานได้ทั้งซ้ายและขวา ทั้งประตูคู่หน้าและคู่หลัง แล้วก็ระบบก็สามารถตรวจจับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยครับ หลังการทดลองขับและใช้งานระบบต่างๆของ BYD Atto 3 คิดว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เหลือก็แค่รอราคากับอุปกรณ์มาตรฐานของสเปคที่จำหน่ายในเมืองไทย ว่าจะมีความคุ้มค่าหรือน่าสนใจแค่ไหนครับ